มาดูผลงานของตำรวจตำรวจปคบนะครับกับตำรวจนาจอมเทียนชลบุรีครับล่อซื้อน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าหลังจากที่มีการลักลอบขายผ่านทาง เฟซบุ๊ก เจ้าหน้าที่ตำรวจครับแถลงผลการจับกุมนายณัฐพลจำปาทองอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวบ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรีพร้อมกับของกลางเป็นน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน ห้า ขวดมูลค่ารวม เจ็ดร้อย บาทแล้วก็มีสำเนาภาพถ่ายธนบัตรรัฐบาลไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาทอีกหนึ่งใบ ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยนะครับโดยจับกุมได้ภายในปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรี ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาใสนะครับแล้วก็มีเจ้าที่อีกหลายท่านนะครับตอนนี้เข้มงวดมากในเรื่องการกวาดล้างยาเสพติดหลังจากมีการสืบทราบครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ารวมทั้งน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก เจ้าที่ก็ประสานงานเลยครับเดี๋ยวยิ่งให้สายลับครับติดต่อล่อซื้อผ่านทางบัญชี เฟซบุ๊ก กระทั่งจับกุมตัวได้พร้อมกับของกลางก็ส่งพนักงานสอบสวนสภ.นาจอมเทียนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป